Max Muay Thai. Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
For fight tonight, Thailand taking on Myanmar. Ladies and gentlemen, introducing first your Myanmese warrior tonight, representing King of Muay Thai Fight Club. Let's hear it for JJ.
Ladies and gentlemen, introducing your Myanmese warrior fighting out of the blue corner, 27 years of age, ladies and gentlemen, Jai Chai. And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Buriram province, 23 years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for ธงชัย สิงหเดชายิม
เอาขอเสียงหน่อยสิขอเสียงหน่อย Ladies and gentlemen, your Thai warrior tonight representing Buriram province, Thailand. Also the Max Grand Prix champion in the 53 kilogram weight division, Thongchai Singha Desha Gym.
ท่านผู้ชมครับ กลับมาลุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Max มวยไทย ซึ่งประเดิมกันด้วยคู่นี้ครับ การเจอกันระหว่างไทยกับประเทศพม่าครับ มุมน้ำเงินนั่นก็คือจายชายครับ นักชกจากพม่าสังกัดค่ายมวย King of มวยไทย ซึ่งพิกัด 53 กิโลกรัมนั้น มุมแดงนั่นก็คือเจ้าของแชมป์มวยรอบครับ นั่นก็คือธงชัยสิงหเดชายิมครับ เจ้าของฉายาขุนเข่าไร้น้ำตา ทางด้านจายชายครับ นักชกจากประเทศพม่าในวัย 27 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังที่ฝากเอาไว้ครับ ชนะ 2 แพ้เพียง 1 เท่านั้นครับ จากสังกัดค่ายมวย King of มวยไทยที่ประจวบคีรีขันธ์ ส่วนทางด้านมุมแดงครับ ธงชัยสิงหเดชายิมครับ หรือว่านายสมานการะรมครับ จากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย 23 ปี ส่วนสูง 173 เซนติเมตรครับรูปร่างสรีระดีครับ 3 ฟอร์มหลังสะดุดแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ นั่นคือการแพ้ให้กับเรียวไผ่อสนิทพันธ์ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ชนะไม้สิทธิ์เจสายลุงรวมไปถึงโบวี่ปอประจิตยิมด้วยครับ ก็เป็นลูกศิษย์ของทางด้านชาลิสสิทธิ์โอเลยครับเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนของสังกัดค่ายมวยสิงหเดชายิม เป็นแชมป์มวยรอบพิกัด 53 กิโลกรัมครับทางด้านธงชัย เอาละครับ มุมน้ำเงินได้วันชนะ King of มวยไทยครับ หัวหน้าค่ายมวย King of มวยไทยขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านใจชาย
ในขณะที่ทางด้านมุมแดงครับ ได้ศิริศักดิ์กอเกษานนท์ครับ เพื่อนร่วมค่ายครับมาทำมงคลให้
เอาละครับยกที่1ครับ ทางด้านใจชายเนี่ยถือว่าเป็นมวยที่วางแข้งได้ดีครับ และเกมบู๊เกมบุกก็น่าสนใจโว้ยเอ้ามาตบแล้วสับเลยครับทางด้านธงชัย
โอ้โหไปเร็วมาเร็วหรือเปล่าครับตรงนี้โดนก่อนแล้วครับ
โอ้โหพลาดก่อนครับทางด้านใจชายครับทีเผลอครับศอกซ้ายของทางด้านธงชัยเล่นงานได้มา1นับเลยครับ
นี่ครับมาไวครับสับศอกซ้ายมาเอาละครับหน้าแงนหน้าหงายหน้าสะบัดครับใจชาย
ครับพยายามจะย้ำเลยครับทางด้านธงชัยแม่มีธุระหรือเปล่าครับรีบครับทางด้านธงชัย
นี่ครับมีเพื่อนมารออยู่ข้างนอกหรือเปล่าครับตอนนี้ พยายามเช็คบินไว้ครับธงชัยตอนนี้ใจชายฟื้นขึ้นมาครับเอาคืนเหมือนกันไม่ยอมอยู่แล้วครับใจชาย
เอาละครับขวางแล้วเสียบด้วยขวาแม่ฟื้นแล้วนะครับแม่โดนจนฟื้นครับ เอาเตะตัดทิ้งเลยครับทางด้านใจชาย
นี่ครับค่อยๆนวดเอาคืนครับพยายามเค้นคืนมาเสียบซ้ายจากธงชัยล็อกในสู้ครับใจชาย
เอารัดเอาไว้ก่อนครับธงชัยกรรมการพิพัฒน์มั่นคงแยกเลยครับ ครับเสียบด้วยขวา ธงชัยพยายามจะสอดแขนขึ้นมา ใจชายเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นนักชกจากพม่าที่โลดแล่นอยู่ในวงการมวยไทยเนี่ยมานานแล้วนะครับ
เรียกว่ากระดูกมวยไม่ธรรมดาครับใจชายอาจังหวะนี้ ตามศอกทางหาจังหวะเสียบซ้ายครับ ใจชายพยายามคืนด้วยศอกเอาเด้งเข้าขวาคืน
แต่ว่าเพลงเข่าของถนัดของนักชกจากประโคนชัยครับ อ้าวจะพยายามจะปีนเชือกแทงเลยครับทางด้านธงชัย
เก่าเกมเหลือเกินครับปีนเชือกเสียบก็ได้ครับธงชัยแล้วใจชาย จะพลิกเกมแบบไหนครับโดนไปหนึ่งนับเสียไปหนึ่งคะแนน
เอาละครับกำปั้นขวาธงชัยเสียบซ้าย แล้วศอกเอาแม่โดนเหมือนกันครับทางด้านธงชัยต้องคืนครับ
นี่ครับโอ้โหลูกนี้ลากมาเสียบก็ธงชัยเสียบซ้ายเสียบขวาก็กดมาแทงกดมาเสียบ
นี่ครับใจชายหัวร้อนครับธงชัยยืดเลยครับขวางหน้าดึงไว้เสียบคืน
นี่ครับเอาชัวร์ๆแล้วเสียบเข้าทางด้านธงชัย ประเภทเพชรฆาตหน้าติดนวลครับ
นี่ครับมีคุณเบียร์ครับเป็นไอดอลครับต้องมีหนวดครับ
เอาละครับเสียบซ้ายมาจากธงชัยจ่ายชายไม่รู้ไม่สนครับสับได้สับไปครับเขาคืนบ้างเหมือนกัน
จังหวะมีดึงเอ้าโอ้ยเอ้า
เฮ้ย
โดนเตะเจาะยางเข้าไปครับทางด้านธงชัยโอ้โหแผลเก่าครับ ต้นขาซ้ายครับ
โอ้โหนึกว่าจะเป็นงานง่ายสุดท้ายนี่ยาขมดีๆเนี่ยครับทางด้านธงชัยโดนจนได้ครับ
โอ้ชาลิตครับนี่ครับเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับหัวร้อนเลยครับ เอาละครับยุ่งเลยครับได้มาคนละนับครับตอนนี้ แต่ว่าธงชัยก็ไปเปิดต้องบอกว่าเปิดแผลให้คู่ต่อสู้เห็นครับ
นี่ก็หาช่องให้อกหาช่องให้คู่ต่อสู้จับได้ครับ เด้งครับขวาแทงบริเวณหน้าขาครับทางด้านใจชาย
ศอกเข้ามาธงชัยเสียบด้วยขวา เอาอีกทีว่าล้มลงไปครับ เอาแม่กรรมการนับอีกแล้วครับเอาไม่นับครับ
ยังครับให้โอกาสครับลุกขึ้นมาเร็วแหมทำท่าจะนับกับกรรมการพิพัฒน์มั่นคง
โอ้โดนเตะเข้าไปบริเวณต้นขาซ้ายครับเตะอัดเข้ามาครับทางด้านใจชาย หมดยกแรกครับ
Max Muay Thai.
ยังอยู่กับเราครับน้องฝ้ายครับแม็กริงเกิล2020 เบรกความร้อนแรงเนี่ยไม่รู้จะเบรกอยู่หรือเปล่าครับน้องฝ้ายเพราะว่าคู่นี้ครับคู่ที่4ครับ ยกแรกมี2นับเกิดขึ้น นับแรกนั้นมาจากทางด้านธงชัยครับ ส่วนนับที่2มาจากใจชายที่เอาคืนได้ ดาบแรกนั้นเป็นจังหวะฟันศอกครับ อยู่กับธงชัยเปิดฉากมาสับศอกซ้ายเล่นงานไปก่อนครับ โอ้โหเข้าไปเต็มๆครับแต่ว่าลุกขึ้นมาเตะขาเอาคืนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตามต่อครับยกที่2
ครับคนละโอกาสคนละเวลาครับได้มาคนละหนึ่งนับ จับในมาจากนั้นใจชายนี่ครับล็อกในสู้ครับใจชายตอนนี้แหมก็ได้กำลังใจจากได้นับทีหลังนี่แหละครับ
นี่ครับสลับแทงเลยครับโอ้ยโดนตัดทิ้งครับ เอาละครับ เสียบด้วยซ้ายอีกครั้งครับทางด้านธงชัย
แกเก็บด้วยการกักมาเสียบซ้ายครับธงชัย ไปยืนขาตายยืนขาตรงๆไม่ได้ครับเพราะว่าใจชายนี่ก็รอสับอยู่
โอ้กระทุ้งตรงๆเข้ามาครับทางด้านใจชาย เอาละครับธงชัยสับด้วยซ้ายอีกทีโดนตีเข้าหน้าขาอีกแล้วครับ
นี่คำท้ามาชิดนี่แกเสียบไปเลยครับใจชายแทงไปที่บริเวณหน้าขาด้านซ้ายของทางด้านธงชัยครับ
เอาละครับธงชัยพยายามจะสอดพยายามจะรัดครับ โดนกดมาแทงเลยครับ
นี่ครับโดนแล้วเริ่มจะเสียอาการครับธงชัย โดนจี้บ่อยๆนี่ขาล่างได้เหมือนกันครับ
ต้องบังครับธงชัยพยายามจะขยับเสียบเอาโดนดักด้วยศอกแล้วเตะเข้ามาอีกทีครับว่า เอาเลยครับพยายามจะลุกเร็วแต่ว่ากรรมการนับเลยครับ โอ้ขาดทุนแล้วครับทางด้านธงชัย
โดนไปอีกหนึ่งครับธงชัย มาแล้วครับนับครับกรรมการ
โอ้
ก็ยังไหวครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับพะวงที่ต้นขาครับสุดท้ายมาโดนเข้าไปเต็มลำตัวครับด้วยแข้ง ครับกดมาเสียบอีกครั้ง ทางด้านธงชัยพยายามจะใช้วงในต่อครับแต่ว่า ตียากจริงๆครับ
ครับใจชายนี่พยายามเอาคืนอย่างเจ็บแสบครับจี้เข้าไปเอาโดนผลักทิ้งจากธงชัยแม่ยังมีความเก่าครับธงชัยผลักออกแล้วดันทิ้งไปครับ
เอาละครับเบียดเข้ามาใหม่ครับทางด้านธงชัย เสียบด้วยขวา แล้วพยายามจะพามาที่บุมครับ แต่ว่าตีเติมนะช้าครับ
ครับ ใจชายตอนนี้ได้กำลังใจครับได้มาหนึ่งนับก็พยายามเติมเกมเข้าไปหาสับศอกเข้าไปเตะขวาตามนี่ครับนานๆทีก็มาหาจังหวะโอ้ลูกนี้มันเป็นแผลสะสมของฤทธิ์จริงครับ
โอ้ ว่าดูแล้วไม่น่าไหวเลยครับ ต้นขาซ้ายของธงชัยครับ
โอ้เรียกว่าโดนจี้มาตลอดก็สุดท้ายไม่ไหวจริงๆครับ ก็ต้องเห็นใจกันครับ
โอ้ ว่าปิดเกมเลยครับ โอ้
ทีมงานเซ็งนะครับชันลิติโอนี่สายหน้านะครับ อุตส่าห์ได้รับการสุดท้ายก็ไปไม่รอดครับทางด้าน ธงชัยครับ น้ำใจจากใจชายเข้าไปอวบก่อนนะชกรุ่นเพื่อนร่วมอาชีพครับ ให้กำลังใจกันไม่เป็นไรครับไปฟิตซ้อมมาใหม่
นี่ครับ แม่เป็นแผลสะสมที่เคยโดนมาตลอดครับ ดูครับจังหวะเสียบด้วยซ้ายครับ แต่ว่าก็โดนเตะตัดเข้ามาเล่นงานที่บริเวณต้นขาครับ ดูครับเสียบเข้ามา แล้วโดนศอกครับแล้วซัดด้วยแข้งอีกทีครับ ศอกก่อนแล้วเตะเติมเข้าไปครับด้วยแข้งหน้าครับ นี่ครับแล้วหันเข้าไปอีกทีครับทางด้านจายชาย โอ้โห โดนนับไปก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับนี่ครับ โดนหันเข้าไปครับที่บริเวณต้นขาครับปิดเกมไปเลยครับไปบนเวทีครับ
Ladies and gentlemen, before we announce the winner, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page
Ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by ways of knockout, blue corner, Jay Che. Coming up next, Thailand takes on Ukraine here at Max Muay Thai.